ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้
นะคะสำหรับโรงเรียนบ้านหนองลุมพุกนะคะตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่งนะคะที่ที่ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะมารู้จักคุณครูต้นแบบแล้วก็เป็นคุณครูในดวงใจของดิฉันด้วยตามมาเลยค่ะ นี่คือนะคะท่านคุณครูเพียรพรทองโคตรนะคะตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษสาขาการศึกษาประถมวัยนะคะนอกจากนะคะท่านจะเป็นคุณครูต้นแบบแล้วก็เป็นคุณครูในดวงใจของดิฉันแล้วนะคะท่านยังถือว่าเป็นไอดอลของดิฉันนะคะในเรื่องของการจัดกิจกรรมรวมถึงนะคะเรื่องของบุคลิกภาพนะคะเพราะว่าท่านนี้ถือว่าท่านมีบุคลิกภาพที่เนี้ยบตลอดนะคะ แล้วก็นะคะดิฉันเองนะคะต้องขออนุญาตนะคะ ให้ท่านเล่าถึงประสบการณ์นะคะในการจัดประสบการณ์จัดการเรียนการสอนรวมไปถึงนะคะทำอย่างไรนะคะเด็กของเรามาโรงเรียนอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะการจัดประสบการณ์ของตัวดิฉันเองนะคะที่จัดให้กับเด็กแต่ละวันนั้นนะคะก็ คือจะยึดหลักของปรัชญาของโฟเบลเลยนะคะ ท่านบอกว่าส่งเสริมพัฒนาการของเด็กตามธรรมชาตินะคะให้เจริญขึ้นโดยการ ผ่านการเล่นและกิจกรรม และผ่านกิจกรรมนะคะคำว่าพัฒนาการของเด็กตามธรรมชาติของเด็กนั้นนะคะพัฒนาการก็คือพัฒนาการทั้งสี่ด้านด้วยกันนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายทางด้านอารมณ์ จิตใจทางด้านสังคมแล้วก็ที่สำคัญก็คือสติปัญญานะคะ และที่สำคัญนะคะการจัดกิจกรรมให้กับเด็กแต่ละวันนั้นนะคะจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทั้งหกหลักนั้นนะคะที่ที่จัดให้เด็กแต่ละวันนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวในจังหวะกิจกรรม สร้างสรรค์กิจกรรมเสรีแล้วก็กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้งและ สุดท้ายก็คือกิจกรรมเกมการศึกษานะคะอันนี้คือเด็กได้ได้เรียนรู้ในแต่ละวันอยู่แล้วกิจกรรมพวกนี้เราสามารถที่จะแยกแยะเด็กเด็กได้ว่าเออเขาเรียนเขาเรียนแต่ละวันเราสามารถจะประเมินเด็กได้นะคะในแต่ละวันประเมินโดยการสังเกตเด็กแต่ละคนว่าเขามีศักยภาพเขามีความต้องการที่จะเรียนอันไหนมากน้อยแค่ไหนนะคะเราสามารถแยกเด็กได้โดยโดยการ ให้สอดคล้องกับกิจกรรม งานวิชาการของเด็กในแต่ละปีนะคะ
อืม
คือตัวตัวดิฉันเองเนี่ย คือเด็กของตัวฉันเองนะคะได้ เป็นตัวแทนของของศูนย์
ค่ะ
นะคะตัวแทนศูนย์ในการ กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการฉีกปากกระดาษนะคะการปั้นดินน้ำมันนี่ก็เป็นตัวแทนของศูนย์ของทุกปีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะอันนี้ก็ก็เหมือนที่ท่านว่านะคะเท่าที่ได้รับทราบมาก็คือแต่ละปีเนี่ยของเรานี่นะคะจะได้เข้าแข่งขันทักษะวิชาการแล้วก็จะได้รับรางวัลนะคะในระดับเหรียญทองเหรียญเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลอดเกือบทุกครั้งนะคะที่เข้าเข้าร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็ดิฉันก็อยากจะเรียนถามท่านอยู่ว่าในการจัดกิจกรรมจัดประสบการณ์นี้ในเรื่องของสื่อค่ะ
เกือบทุกปี ใช่ ใช่ ค่ะ
สื่อการเรียนการสอนท่านจะเน้นสื่อประเภทไหนคะ
สื่อสื่อที่เน้นก็คือสื่อที่เราสามารถ นำมา ทำได้ด้วยตัวเองนะคะคือคือ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซื้อจาก
เป็นสื่อที่เราผลิตขึ้นเองใช่ไหมคะค่ะ
เป็นสื่อ ค่ะใช่ใช่
ส่วนมากเอ่อคุณครูจะเน้นเป็นสื่อจากธรรมชาติหรือว่าจากจากของเหลือใช้คะส่วนมาก
ส่วนมากจะเป็นของเหลือใช้นะคะ
ของเหลือใช้
นำมา รีไซเคิลใหม่
โอ้อันนี้ถือว่าเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วนะคะแล้วก็จะอยากจะเรียนถามท่านอยู่ว่า เราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นคำแนะนำหรือว่าเป็นแนวทางนะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะทำอย่างไรให้เด็กที่มาโรงเรียนเนี่ยมีความสุขกับการที่มาโรงเรียนก็คือตื่นเช้ามาแล้วอยากจะมาโรงเรียนนึกถึงเพื่อนนึกถึงคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านขอคำแนะนำจากท่านนะคะ
ค่ะอันนี้คือ เด็กเด็กในแต่ละคนแต่ละครอบครัวมาจะจะไม่เหมือนกันนะคะมารวมกันแล้วมันจะมีพัฒนาการแตกต่างกันออกไปมีความคิดไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็มาจาก
ค่ะ
โรงเรียนศูนย์จากศูนย์วัด
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มาจากศูนย์วัดแต่ก่อนมาจากบ้านโดยตรงเลยเดี๋ยวนี้จะมีมาจากศูนย์วัดศูนย์พัฒนาการเด็กนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้พัฒนาการเดี๋ยวนี้เด็ก เด็กเนี่ย เขาจะไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีพื้นฐานมาแล้วจากตรงนั้น
แบบว่ามีมีการเตรียมความพร้อมมาในระดับหนึ่งใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะก็เลยก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่แต่ที่ที่ฉันยึดก็คือเป็นคาถาของตัวฉันเองนะคะก็คืออ่ายิ้มแย้มแจ่มใส ใจเมตตาพาสนุกนะคะยิ้มแย้มก็คืออ่าให้ความรักแก่เด็กยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะคะอ่าแจ่มใสก็คือจิตใจสุขภาพจิตใจดีสุขภาพจิตดีนะคะทำให้เด็กอยากเข้าใกล้
โอ้ ค่ะ อืม
นะคะเด็กคนไหนที่งอแงเราก็สามารถปลอบประโลมเด็กให้เด็กอยากให้มีให้เด็ก มีความมั่นใจขึ้นนะคะ ใจเมตตา ปลอบประโลมเด็กเวลาเด็กร้องไห้งอแงนะคะพาสนุกก็พาเด็กเล่นเล่านิทานให้เด็กฟังอะไรพวกนี้นะคะพาเด็กเล่นเกมเล่นอะไรสามารถที่จะผ่อนคลายเด็กได้
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็เปรียบเสมือนว่าพอเขามาอยู่กับเราให้เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่กับพ่อแม่
ใช
อยู่กับ่ผู้ปกครองที่บ้านใช่ไหมคะทำให้เด็กมีความอบอุ่นเด็กจะได้มีความไว้วางใจกับเรา
อ่าเหมือนเหมือนบ้านเลยค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะดิฉันเองนะคะก็ได้รับนะคะความรู้แล้วก็แนวทางอย่างมากมายนะคะจากคุณครู เพียงพรทองโพธิ์ท่านก็ถือว่าเป็นคุณครูต้นแบบแล้วก็เป็นคุณครูในดวงใจของดิฉันนะคะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่สมัยที่มาฝึกสอนนะคะท่านก็เป็นคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ
ค่ะ
ที่คอยฝึกสอนคอยแนะนำนะคะดิฉันมาตลอดก็เป็นครูที่อยู่ในดวงใจดิฉันตลอดมานะคะแล้วก็วันนี้นะคะดิฉันก็นะคะจะนำสิ่งที่ท่านนะคะให้คำแนะนำนะคะไปปฏิบัตินะคะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะกับตัวเด็กเองกับผู้ปกครองแล้วก็กับชุมชนนะคะวันนี้ต้องขอนะคะกราบขอบพระคุณท่านคุณครูเพียงพรเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ